ตอนเช้าๆทุกคนทำอะไรกันบ้าง ส่วนเราก็คือตื่นมาก็ต้องเก็บห้องก่อนเลย เพราะว่ามันรกจนจะไม่มีทางเดินอยู่แล้ว แต่ว่าบางวันเราก็จะทำกับข้าวให้ออเกสก่อน แต่วันนี้เลือกที่จะเก็บห้องก่อน เพราะว่ายังคิดเมนูของออเกสไม่ออก ถ้าทำกับข้าวที่เขาไม่ค่อยชอบเขาก็จะไม่ค่อยกินอีก ใครมีเมนูแนะนำก็สามารถแนะนำมาได้ ห้องก็สะอาดได้แค่แป๊บเดียวแหละ เดี๋ยวก็กลับมารกอีก เพราะว่าคนรื้ออยู่ข้างๆเนี่ย ถ้าคนรื้อไม่นอนก็คือไม่สะอาดหรอก เก็บห้องวันละรอบสองรอบก็พอ เพราะว่าบางทีก็เก็บไม่ทันคนรื้อ ประเด็นอีกอย่างของในห้องมันเยอะแล้วไม่มีที่จะเก็บ ดูจากมุมนี้ก็รู้แล้วนะว่าของในห้องมันเยอะขนาดไหน วันไหนที่เราขยันเราก็จะรื้อเก็บออกมาให้เป็นระเบียบ แต่ว่ามันก็ได้แค่นี้แหละเพราะว่าไม่รู้จะเก็บไว้ตรงไหน คลิปนี้ก็ดูกันไปยาวๆเลยประมาณห้านาทีเลย ปกติจะไม่ทำคลิปยาวขนาดนี้นะ เพราะว่าห้านาทีนี่ก็คือพากย์คลิปนานมาก ถ่ายคลิปไม่ถึงชั่วโมง แต่ว่าพากย์คลิปนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงได้ มุมที่เราเก็บตรงนี้ก็จะเป็นมุมของเล่นของออเกส ของเล่นตอนนี้ก็ปะปนกันไปหมดแล้ว ปกติเราจะแยกให้มันเป็นสัดส่วนว่านี้คืออะไร อันนั้นคืออะไร แยกได้แค่แป๊บเดียวแหละ สุดท้ายก็มาปนกันอยู่ดี เดี๋ยวเราจะให้ดูมุมนี้เพิ่งเก็บไปแท้ๆ ออเกสก็คือรื้ออีกแล้ว นี่แหละตัวป่วนของห้องรื้อทั้งวัน บ้านใครมีลูกขยันรื้อแบบนี้บ้าง ห้องก็มีอยู่แค่เนี้ยรื้อจนไม่มีทางจะเดินอยู่แล้ว เป็ดตัวนี้ก็จะเป็นเป็ดตัวโปรดของออเกส เพราะว่าเขาเล่นทุกวันเลย แล้วก็ขึ้นทั้งวันด้วย เสียดายอยู่อย่างหนึ่งมันไม่มีเสียงแล้ว เอาไว้เข็นอย่างเดียว ถ้ามีเสียงแล้วก็ขยับได้นี่ก็คือจะ work มากเลย เห็นออเกสเล่นสนุกแบบนี้ ย้อนเวลากลับไปได้ก็คืออยากกลับเป็นเด็กเหมือนเดิม ตอนเป็นเด็กก็อยากโต แต่พอโตแล้วก็อยากกลับไปเป็นเด็ก เห็นห้องเราเล็กๆแบบนี้ แต่พอเวลาเก็บห้องก็คือปวดหลังมาก เพราะว่าของมันกระจัดกระจายไปทุกจุดเลย ยิ่งห้องเราไม่มีอะไรกั้นที่ห้องครัวเลย ออเกสก็จะไปรื้อที่ห้องครัวด้วย เกิดมาได้ลูกเป็นคนขยันนะเนี่ย อายุแค่นี้ออเกสเป็นช่างซะแล้ว แต่ว่าไม่ใช่ช่างซ่อมไฟหรือว่าช่างซ่อมรถ เป็นช่างซ่อมรื้อนั่นเอง ถ้าไม่นอนก็รื้อทั้งวัน รื้อทุกจุดจริงๆนะ ทุกคนเห็นแมวในกล้องไหม ถ้าออเกสไม่รื้อออเกสก็จะมาป่วนแมวตัวนี้แหละ ถ้าพูดถึงแมวตัวนี้ไม่ได้เลย ออเกสจะเดินไปหา บางทีก็นอนไปทับบ้าง เอามือไปตีบ้างตามภาษาเด็กอะเนาะ แมวตัวนี้จะเป็นแมวที่รักสงบ บางทีมันรำคาญมันก็จะข่วน แมวตัวนี้มีชื่อนะ ชื่อของเขาก็คือเชียร์นั่นเอง เวลาออเกสไปเล่นก็ห้ามตลอดนะ แต่ว่าก็ห้ามไม่ได้หรอก ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ ถึงจะโดนตะปบบ้าง โดนข่วนบ้างก็คือยังจะเล่นต่อ แล้วก็ไม่กลัวด้วยนะว่าเชียร์จะข่วนอีกหรือเปล่า ออเกสเขาเกิดมาเขาก็อยู่กับแมวตัวนี้แล้วอะ ออเกสก็เลยชอบแหย่เป็นประจำ ในคลิปอาจจะได้ยินเสียงฝนด้วยนะ เพราะว่าฝนตกหนักมากตอนนี้ ถือซะว่าเราใส่เอฟเฟกต์ไปในตัวก็แล้วกัน เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไม่ให้เสียงฝนเข้าในเสียงพากย์ยังไง เพราะว่าเราไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวน ใครพอจะรู้บ้างว่ายี่ห้อไหนมันดี แนะนำมาได้นะ ขอแบบตัดเสียงรบกวนได้ระดับหนึ่งอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอราคาไม่แรง แต่ว่าใช้ได้ยาวๆ ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยจะได้ถ่ายคลิปเพราะว่าขาตั้งกล้องพัง คลิปนี้เราถ่ายก่อนที่ขาตั้งกล้องจะพังนะ พอขาตั้งกล้องพังก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปยังไง ไม่มีคนถ่ายให้เนาะ พอเรากวาดห้องเสร็จแล้วเราก็จะมาล้างจานต่อ จานก็จะเยอะแบบนี้แหละทุกวัน ระหว่างวันเราก็เอามาใช้ตักข้าวกิน แต่ก็ไม่มีเวลาล้างนะ ถ้าออเกสยังไม่นอนก็คือล้างไม่ได้ แต่พอตกดึกมาออเกสนอนแล้วเราก็อยากพักผ่อนบ้าง เราก็เลยได้ล้างตอนเช้า ลูกใครที่อึแข็งเราขอแนะนำไฟเบอร์ตัวนี้เลย ตัวนี้จะเป็นไฟเบอร์ของเด็ก เป็นใยอาหารพรีไบโอติกจากธรรมชาติ และไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสชาติ จะผสมใส่นมใส่น้ำผลไม้หรือว่าน้ำเปล่าก็ได้ ตัวนี้จะไม่ทำให้น้ำรสชาติเปลี่ยน รสชาติของน้ำก็คือจะเป็นรสชาติแบบเดิมเลย วิธีการชงก็คือให้ชงกับน้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ให้ใส่ไฟเบอร์ หนึ่งถึงสอง ช้อนชา หรือว่า แปดถึงสิบหก กรัม แต่ว่าในคลิปที่เราชงก็คือจะชงแค่หนึ่งช้อนชา ส่วนน้ำเราไม่ได้ตวงเนาะกะกะเอา ให้รับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาก็พอแล้ว พอเราชงน้ำให้ออเกสเสร็จเราก็จะมาทำกับข้าวให้ออเกสต่อเลย เมนูกับข้าวของออเกสวันนี้ก็จะเป็นผัดมะเขือเทศใส่กุ้ง คิดเมนูไม่ออกแล้วเนาะ ก็เลยเอาของที่ออเกสชอบมารวมกันเลย ขั้นตอนแรกเราจะเอามะเขือเทศมาต้มใส่น้ำร้อนก่อน ต้มพอให้ปอกเปลือกได้เฉยๆนะ เอาไปลวกน้ำร้อนก็คือจะปอกง่าย พอเราปอกมะเขือเทศเสร็จแล้วเราก็จะเอามาหั่นเลย ของเราจะหั่นเป็นลูกเต๋าออเกสจะได้กินง่ายๆ พอเราเตรียมของเสร็จทุกอย่างแล้วเราก็จะเอามาผัด เราก็จะใส่น้ำมัน รอให้น้ำมันร้อนสักนิดนึงเนาะ ค่อยใส่กระเทียมลงไป แล้วเราก็จะผัดจนกว่ากระเทียมจะส่งกลิ่นหอม พอเราเริ่มได้กลิ่นกระเทียมแล้วเราก็จะใส่กุ้ง ผัดจนกว่ากุ้งจะสุกแล้วเราก็จะใส่มะเขือเทศลงไป ใครจะใส่ซอสลงไปด้วยก็ได้นะ ของเราจะใส่แค่ซอสฝาเขียวอย่างเดียว ใส่ไปไม่เยอะหรอกซอสฝาเขียวใส่ไปนิดเดียว พอออเกสกินข้าวเสร็จเราก็จะเอาไปอาบน้ำ แล้วก็จับออเกสมาแต่งตัว ขนาดแต่งตัวออเกสยังอยู่ไม่นิ่งเลย ตอนแรกเราก็มีคอกนะ แต่ว่าคอกพังไปหมดแล้ว ออเกสปีนจนหักหมดแล้วอ่ะ พอเราแต่งตัวออเกสเสร็จเราก็จะมาแวะกินข้าวก่อน เพราะว่าหิวไม่ไหวแล้ว ตั้งแต่ออเกสเดินได้ก็คือไม่เคยนั่งกินสักที แต่ถ้าออเกสนอนก็คือนั่งกินได้ปกตินั่นแหละ แต่ถ้าไม่นอนก็ต้องยืนกินแบบนี้ เรากินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปส่งพ่อออเกสทำงาน แล้วก็ออเกสขึ้นมานอน ตอนเช้าของเราก็จะทำแค่นี้แหละ